สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีประเด็นดีๆมาฝากคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ เพราะได้ยินข่าวมาค่ะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีสุขภาพแข็งแรงดี ไปฝากครรภ์และไปตรวจตามที่คุณหมอนัดตลอด ดูแลสุขภาพของตัวเองดี รวมถึงดูแลสุขภาพของลูกน้อยตัวเองเป็นอย่างดี แต่จู่ๆค่ะกลับเสียชีวิตจากการตั้งครรภ์ด้วยสาเหตุจากภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดภาวะนี้อันตรายแค่ไหน ร้ายแรงยังไง มีวิธีการป้องกันหรือมีวิธีการรักษาไหม เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปคุยกับคุณหมอเอก นายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้มีข้อสงสัยมาถามคุณหมอค่ะ ในเรื่องของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ ที่คุณแม่เขาดูแลสุขภาพตัวเองดีมาตลอดค่ะคุณหมอ แต่กลับมาเสียชีวิตระหว่างการคลอดจากภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดค่ะ อยากทราบว่าภาวะนี้คืออะไรคะแล้วก็อันตรายร้ายแรงแค่ไหนทั้งสำหรับตัวคุณแม่แล้วก็ตัวลูกค่ะ
ครับ ภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดเนี่ยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า amniotic fluid embolism เป็นภาวะที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นอันตรายร้ายแรงทำให้คุณแม่ และทารกในครรภ์เนี่ยเสียชีวิตได้ซึ่งอุบัติการณ์ในต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-10% ของสาเหตุการตายทั้งหมดนะครับในประเทศไทยเราเองเนี่ยเราพบว่ามีมารดาที่เสียชีวิตจากเรื่องนี้ปีละประมาณ 8-10 คนต่อปีหรือถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็อยู่ที่ใกล้เคียงกับทั่วโลกเวลาที่คนเป็นโรคนี้เนี่ยคนมักจะค่อนข้างกลัวนะครับภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดเนี่ยสาเหตุมักจะเกิดในช่วงที่ระหว่างมีการเจ็บครรภ์นะครับช่วงที่มีการคลอดหรืออาจจะเกิดจากคลอดทางธรรมชาติหรือ จากการผ่าตัดคลอดก็ได้หรืออาจจะมาเกิดภายหลังภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากที่มีการคลอดไปแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับอาการเนี่ยเวลาที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถดูได้ง่ายๆก็คือ คนไข้มักจะมีอาการเหนื่อยหอบเหนื่อยมากๆครับหายใจหอบแล้วก็บางรายก็จะเห็นเขียวคล้ำอย่างรวดเร็วเลยไม่ว่าจะเป็นที่หน้านะครับเล็บหรือริมฝีปากเขียวอย่างรวดเร็วหรือบางรายก็อาจจะมีอาการตกเลือดร่วมด้วยมีเลือดออกเนี่ยเกิดบริเวณแผลที่ผ่าตัดหรือแผลที่เย็บหรืออาจจะเกิดจากบริเวณรอยฝีเข็มที่ให้น้ำเกลืออยู่นะครับซึ่งตรงนี้มีสาเหตุมาจากการที่ มีน้ำคร่ำหรือว่าเศษเนื้อเยื่อของตัวทารกในกระบวนการที่มีการเจ็บครรภ์เนี่ยหลุดรอดเข้าไปในระบบไหลเวียนโลหิตของคุณแม่แล้วมันก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงแล้วก็เลยทำให้เกิด อุบัติการณ์ที่เรียกว่าเกิดภาวะการแข็งตัวของเลือดเนี่ยผิดปกตินะครับทำให้เกิดความล้มเหลวของอวัยวะสำคัญสำคัญในร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจล้มเหลวระบบหายใจล้มเหลวหรือไตล้มเหลวได้ทั้งหมดซึ่งตรงนี้ครับน่ากลัวมากเพราะว่า คนที่เป็นแล้วเนี่ย เราพบว่ามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ตั้งแต่เพียงแค่ 20% ไปจนถึง 90% เลย ในแม่นะครับส่วนในลูกเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตตั้งแต่ 20% ไปจนถึง 60% การเสียชีวิตเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการที่เราสามารถวินิจฉัยโรคได้ทันท่วงทีและก็ศักยภาพของ หน่วยบริการในห้องคลอดในโรงพยาบาลนั้นๆมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีอุปกรณ์มีเครื่องช่วยเนี่ยที่ทันท่วงทีหรือมีศักยภาพมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าหากว่าช่วยเหลือได้ทันเนี่ยการเสียชีวิตก็จะลดลงนะครับมีไม่เกิน 10-20% นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางบุคลากรแพทย์เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
แล้วในเรื่องของวิธีการรักษาที่คุณหมอกล่าวมาเมื่อกี้ค่ะอยากทราบว่ามีวิธีการรักษายังไงคะถ้าคุณแม่เขาพบว่าตอนนี้เกิดภาวะนี้อยู่อะค่ะคุณหมอ
ครับ อันแรกเลยก็คือ ต้องเข้าใจว่าโรคนี้เป็นโรคที่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่ายังไม่มีอาการที่จะสามารถทำนายได้เลยว่า จะรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดแบบนี้แต่ก็มีคนเนี่ยได้มีการทำวิจัยบอกว่ามันอาจจะเกิดจากในคนที่มีความเสี่ยงเช่นในกรณีที่แม่มีอายุมากนะครับแล้วก็ในกรณีที่ครรภ์นั้นอาจจะมีการรกลอกตัวก่อนกำหนดหรือรกเกาะต่ำหรือคุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของครรภ์เป็นพิษ นะครับตรงนี้ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกันได้หรืออาจจะมีโรคประจำตัวอะไรอื่นๆได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อเกิดอาการขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ถามว่ารักษาอย่างไรใช่ไหมครับวิธีการเขาจะช่วยในเรื่องของอาการขาดออกซิเจนอาจจะต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจต่อออกซิเจนครับเพื่อรักษาเรื่องของการขาดออกซิเจนให้สารน้ำให้เพียงพอให้ยากระตุ้นหัวใจซึ่งตรงนี้จะช่วย ชะลอเรื่องของอาการที่ว่าความดันตกอย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้ความดันเนี่ยกลับขึ้นมารวมไปจนถึงอาจจะให้สาร พลาสมาหรืออาจจะให้น้ำเกลือหรือให้เลือดในกรณีที่มีเลือดออกตามตัวตรงนี้เป็นวิธีการรักษาแบบต้องให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ
ในเรื่องของความเสี่ยงค่ะคุณหมอเมื่อสักครู่ที่คุณหมอกล่าวมาอยากให้คุณหมอย้ำอีกครั้งค่ะว่า ลักษณะไหนนะคะถึงจะเรียกว่าคุณแม่มีความเสี่ยงอะค่ะ
ครับ ที่บอกไปก็คือกรณีที่คุณแม่เนี่ยอายุมากนะครับ
ค่ะ
กรณีที่คุณแม่มีโรคประจำตัวต่างๆมีโรคครรภ์เป็นพิษหรือว่าจากการตรวจร่างกายแล้วพบว่าคุณแม่เนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนนะครับแล้วก็มีเรื่องของโรคเกาะต่ำมีเรื่องของโรคลอกตัวก่อนกำหนดพวกนี้เป็นความเสี่ยงบางคนอาจจะไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยแต่อาจจะเจอได้เหมือนกันก็คงจะแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ทุกท่านที่
ค่ะ
ตั้งครรภ์เนี่ยให้มาฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ ดูแลมีการประเมินความเสี่ยงโดยแพทย์หรือพยาบาลว่าท่านมีความเสี่ยงอะไรจะลดความเสี่ยงนั้นอย่างไรการดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยการกินอาหารนะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมในระหว่างการตั้งครรภ์การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ให้คอยสังเกตดูลูกโดยเฉพาะตอนช่วง ช่วงหลังๆ ครรภ์แก่และก่อนที่จะใกล้คลอดเนี่ยดูว่าลูกยังดิ้นดีไหมนะครับแล้วก็พยายามมาพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอรับประทานยาบำรุงที่คุณหมอให้มามีการฉีดยาป้องกันพวกวัคซีนอะไรต่างๆให้ครบ สม่ำเสมอ เราเชื่อว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเราดูแลครรภ์อย่างดีมีคุณภาพเนี่ยเราก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรค น้ำคร่ำอุดกั้นปอดหรืออาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนอื่นๆทางสูติกรรมนะครับหรือทางอายุรกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้หมดด้วยกันทั้งสิ้นครับ
สำหรับในกลุ่มที่มีความเสี่ยงอะค่ะคุณหมอมีคำแนะนำอะไรให้กับกลุ่มนี้ไหมคะ
ความเสี่ยงในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่คุณแม่มีความเสี่ยงที่พูดมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมาฝากครรภ์หรือฝากครรภ์ไม่ครบหรือตรวจประเมินแล้วท่านมีโรคประจำตัวอะไรอื่นๆเป็นต้นนะครับคุณแม่มีอายุมาก หรือสุขภาพอนามัยไม่ดีทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ยหมอเขาจะนัดให้มาฝากครรภ์เนี่ยถี่กว่า ที่ปกติหมอจะนัดมาฝากครรภ์อย่างน้อย5ครั้งคุณภาพแต่กลุ่มนี้อาจจะต้องฝากครรภ์มากกว่า5ครั้งต้องมาบ่อยๆครับเพื่อที่คุณหมอเขาจะมาตรวจร่างกายมาอัลตราซาวด์แล้วที่สำคัญก็ครับหลังจากที่เราฝากครรภ์ดีแล้ว คุณหมอเขาจะแนะนำครับว่ากรณีแบบนี้ควรจะต้องเลือกที่คลอดที่ไหน
ค่ะ
เพื่อให้ปลอดภัยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะต้องเลือกโรงพยาบาลที่มีหมอสูตินรีนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมที่จะรับมือเหล่านี้อย่างน้อยก็ต้องเป็นโรงพยาบาลระดับทั่วไปโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์นะครับถ้าท่านมีความเสี่ยงเนี่ยเรามาที่โรงพยาบาลเหล่านี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเวลามีฉุกเฉินขึ้นมาแล้วต้องมีการส่งตัวไกลๆเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำก็คือเลือกสถานที่คลอดตั้งแต่เริ่มต้นที่เหมาะสม
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อคลายกังวลให้กับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ
ครับ
ภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดเป็นภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการคลอดค่ะดังนั้นการเข้ารับการฝากครรภ์เพื่อรับการประเมินสุขภาพครรภ์อย่างสม่ำเสมอรวมถึงการเลือกสถานพยาบาลที่มีความพร้อมรับมือฉุกเฉินก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะนี้ได้ค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ